ครับแล้วตอนนี้เรามาต่อกันที่บูธประชาบุรี ประชาบุรีก็เอานโยบายดีๆและได้ปรับให้เป็นนโยบายของอุดรธานีมาดูครับว่าที่บูธประชาบุรีมีกิจกรรมสนุกๆอะไรบ้างตามผมมาครับ และเราอยู่กับสสซัวโคราชสสสกล
จากปทุมธานี
จากปทุมธานีเอาแนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับสสชัวโคราชเขตสองครับผม
สวัสดีครับผมสสสกลเขตสี่ปทุมธานีครับผม
ครับสสสองคนนี้จะพาเราไปดูกิจกรรมที่บูธประชาบุรีเชิญครับเมื่อท่านมาถึงแล้วจะได้ใบ
จะได้เป็น
อ่า
เป็นเอ่อคูปองครับ
เล่าเลยถือด้วย มาเดี๋ยวผมถือให้
ได้ครับก็
อ่า
ท่านที่เข้ามาถึงจะได้เป็นคูปองและคูปองนี้จะมีเปลี่ยนเป็นเป็นแทนจำนวนเงินครับมูลค่าห้าร้อยล้านบาทห้าร้อยล้านบาทถามว่ามาจากไหนก็คือเป็นงบของอบจอุดรธานีที่จะได้ครับห้าร้อยล้านบาท เราก็เลยจำลองเอ่องบให้คนที่เข้ามาในร่วมกิจกรรมได้ได้ลองหยอดในตู้นโยบาย
อ่า
แต่ว่าแต่ละแต่ละใบมันจะมีมูลค่ามูลค่ายังไงบ้างครับสสสุกล
มีมูลค่าแตกต่างกันนะครับสีน้ำเงินหนึ่งใบแทนมูลค่าหนึ่งร้อยล้านนะครับมีสี่ใบก็สี่ร้อยล้านแล้วก็สีส้มนะครับหนึ่งใบสิบล้าน
อ่าแนะนำ
มีเก้าใบ เก้าใบก็เป็นเก้าสิบล้านแล้วก็สีขาว หนึ่งล้านบาทสิบใบสิบล้านสิบล้านเก้าสิบล้านร้อยล้านสี่ร้อยล้านรวมเป็นห้าร้อยล้านนี่คืองบประมาณที่
อ่า
อ่าอบจของ
อุดร
อุดรธานีนะครับก็จะได้ในแต่ละปีประมาณคร่าวๆนะครับแล้วงบประมาณที่เราจะใช้ในโครงการ
อ้าวเราไปดูกันอ่า
ครับ
ไปตามสสสกลมาครับอ่าอ่ายกตัวอย่างเช่นอันนี้เลย
ยกตัวอย่างเช่นโครงการที่หนึ่งนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็คือสนับสนุนให้เด็กเล็กของเรานะครับพัฒนาการมีอุปกรณ์การเรียนดีๆมีสื่อมีของเล่น พัฒนาครูพัฒนาหลักสูตรนะครับก็คือในช่วงเด็กปฐมวัยศูนย์ถึงหกปีนะครับ ดูแล ให้เด็กมีคุณภาพนะครับงบประมาณอยู่ที่ประมาณสามแสนบาทต่อหนึ่งศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นสามศูนย์ก็ประมาณหนึ่งล้านบาทสมมติเราต้องการหกศูนย์ล้านแปดเราก็หยอดการ์ดลงไปแปดล้านเป็นต้นนะครับ
อ่าแล้วต่อมาละครับ
ก็ต่อมาก็จะเป็น
รพสต.
โรงพยาบาล